อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มเลิกลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงอิ่มอุ่นพร้อมกับรูปภาพของคุณแม่และเด็กๆ เด็กๆได้ดูภาพคุณแม่และเด็กๆไปแล้วน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องความสำคัญของวันแม่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวันแม่มีความสำคัญอย่างไรบ้าง เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ
เอ๊ะครูคุณแม่สำคัญอย่างไรนะ แม่คือใครเอ่ย
แม่คือผู้ให้กำเนิดและอุ้มท้องเด็กๆมานะคะ เป็นเวลาเก้าเดือน
เป็น และเมื่อเด็กๆคลอดออกมาแล้วนะคะหน้าที่ของคุณแม่ยังไม่หมดอยู่แค่นั้น คุณแม่จะต้องคอยเฝ้าดูแลเด็กๆตลอดไปจนโตดูความเจริญเติบโตของเด็กๆทีละขั้นทีละขั้นตอน
ซึ่งคุณแม่จะคอยให้ความรักความอบอุ่นนะคะ คอยอบรมสั่งสอน และคอยสนับสนุนในทุกความสำเร็จของลูกๆ ดังนั้นจึงกำหนดวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่เพื่อให้ลูกๆได้ระลึกถึงพระคุณของคุณแม่กันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วย
เด็กๆดูนะคะ เป็นภาพอะไรคะ
เป็นภาพของคุณแม่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูกันนะคะ Mother
Mother แปลว่าแม่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ